ชิม แม่อยากกินน้ำพริกเห็ดมุม
จะไปซ้อตังใด
หมู
ลูก วันนี้เราจะไปหาเห็ดกัน
ได้ก่ะ ไปหาเลยก่อแม่
กำก่อนแม่ขอกินกาแฟกำก่อน เพราะว่าแม่กินกาแฟแล้วกระปรี้กระเปร่าสดชื่น ที่สำคัญได้กินแล้วบ่เจ็บหัว คิดหยังก็ง่าย
แล้วแม่กินกาแฟอะหยังอะ
แม่กินกาแฟของปรีดานี่ก้า เป็นกาแฟลำปางบ้านเฮา ที่จริงเปิ้นมีหลายแบบ แต่แม่ชอบกินแบบเข้มๆ แม่ก็เลยเลือกกาแฟคั่วเข้ม
แล้วทีนี้เราต้องไปซอกเห็ดที่ไหนอะแม่
ตอนนั้นยายเคยบอกแม่ว่า ถ้าจะซ้อเห็ดต้องไปซ้อที่แพทย์พู้น
แม่เนี่ยหาให้เก่ง ห้วยไหนก็หูหมดอ่ะห้วยเหล่า ห้วยหลวง ฉันไม่ขนาม โอ้ชอบไปหมดอ่ะห้วยมาข้อน้ำ แต่ก่อนก็มาข้อน้ำอยู่หั่น
อันเราไปกันแล้วบ่แม่
ได้กะ เราจะจวนป่อไปต้วย เพราะถุงเงินจะได้นั่งรถไปต้วยป่อ
แล้วเราต้องไปห้วยไหนอะแม่
เต้าที่ยายบอกว่าเห็ดมีนักที่สุด เราต้องไปห้วยบ่เคาะน้ำ
แล้วพี่ว่ามันไกลก่อแม่
บ่ไกลเท่าใดนะ ขี่รถไปในหมู่บ้านเรา เลยบ่อขยะ มันก็อยู่แถวแถวนั้นเนาะ
ถึงแล้วห้วยบ่อเคาะน้ำ
แม่ว่าน่าจะตอนเนี้ยกะ
ตัดเนี่ยละมันมีก็ไม้ที่เป็นสามแยก ข้างทางยายบอกอยู่ แต่ก่อนมันน่าจะมีบ่อเคาะน้ำอยู่นี่นะ
แล้วหาเห็ดนี่ต้องหายังไงอะแม่
เราก็ไปต้วยเทิม ต้วยสัน ต้วยห้วย แต่เห็ดนี่ส่วนมากมันจะออกต้วยจำปลวก เก๊าไม้ที่มันออกเย็นหน่อยหนึ่ง แล้วมีใบไม้ทับถมอะ เราก็เอาหยังไปเขี่ย แม่ก็จะแกมขอไปต้วย เขี่ย เขี่ยใบไม้ เราบ่กล้าเอามือไปจับ ข้อมูลยายสมัยบะโว้ ใจ๊บ่ได้แล้ว บ่มีแล้วนี่
เอ๊ อันเราเยียะจะใดดีแม่
อันแม่จะถามยายแถมใหม่ว่าเราจะไปเซาะตังใดได้พ่อง
ปุ้นเชาะเล่นปัญญาปุ้น โอ้ หนทางกระเปงมันก็ออกนักเนี่ย มันออกป่าเหียงนะ
ยายว่าถ้าไปตวยห้วยเดินล่องเลยเด่นปะหยาบมันตึงจะได้เห็ด
อันนี้ก็สันเด่นปัญญาบแล้วนะ ยายว่าเห็ดออกแถวนี่ สันนี่ก็บ่หันมี
แล้วถ้ามันบ่เจออะแม่
บ่เจอก็ต้องมีทีเด็ดหำอย่าง ยายว่าถ้าเฮาจ๊อย มันจะมีเห็ดให้หัน เห็ดก็จะใหญ่
แล้วแม่จะจ๊อยแต้อี้
อิดเหนื่อยอ่อนล้าเตียวตังก็บ่แข็งย่างก็บ้องแบงแข็งตัวโปบ่มัน โอ้ยจ้อยอย่างยายว่าจะได้ก็ได้ดูบ่หันเฮ็ดเลย อู้ แม่นเฮ็ดแล้ว ได้แล้ว
ดีแต้ดูกำจ๊อยคนเฒ่าแต่ก่อน นึกว่าบ่ได้เห็ดแล้ว กำนี้ยายก็จะได้กินน้ำพริกเห็ดมุมละ มาฮ้ายมาดีเฮาก็ปากันปิ๊กบ้านเต๊อะ
พอได้เห็ดมาแล้วเนี่ย แม่ต้องเอามาเยียะใดต่ออะ
แม่ก็จะเอามาล้าง เอาขี้ดินขี้ทรายออก เห็ดจีแม่ก็จะไว้จี่ ส่วนเห็ดดอกแม่ก็จะไว้ตำน้ำพริก เอาเห็ดติดเป็นดอกอะเอาไปหมก แม่จะใส่ห้าให้หน่อยหนึ่ง ก็จะจี่หอมขาว หอมแดง พริก พอทุกอย่างได้มาแล้ว แม่เอามาตำรวมกัน ทีเด็ดสุดๆ แม่ก็จะใส่หมูสับไปตวย ตั้งกระทะเตรียมเจียวหอม หมูสับที่แม่เตรียมไว้ แม่ก็จะไปลงผัดให้มันหอม แล้วน้ำพริกที่แม่ตำไว้ แม่ก็จะลงผัดด้วยกันเลย ให้มันได้หอม แล้วก็โรยด้วยหอมป้อมเหี่ย เนี่ยทีเด็ดน้ำพริกของแม่ แม่ เตรียมตัวกินข้าวงายเด้อ
วันนี้เมนูเห็ดตึงนั่น
แม่ สงสัยนิดนึง พอแม่จ๊อยแล้วเนี่ย เห็ดมันออกนักแต้ๆเลยกะแม่
ออกแต๊ออกกา แต่มันออกอยู่กาดปู๊น จ๊อยน้อยเดียว มันคนละเรื่อง มันจะไปออกได้จะใด จ๊อยหื้อมันม่วนบ่ดาย